ท่านพ่อ ลูกถวายกุศลตามสัทธรรมปุณฑริกสูตร แต่ญาติคนอื่นเขาใช้คำสอนอื่นแบบนี้ จะกลายเป็นว่าลูกหมิ่นธรรมไหม
แม่ ผมจะเขียนเรียนท่านอาจารย์ให้ครับ ให้ท่านนิชิเรนตอบชัดๆเลย
แม่คนหนึ่งไม่ได้กังวลว่าบุญตัวเองจะได้ แต่อยากแน่ใจว่าพ่อที่ตายไปแล้วจะได้บรรลุพุทธภาวะจริงไหม นี่คือหัวใจของจดหมายฉบับนี้
ที่เรียกว่าสัทธรรมปุณฑริกสูตรนั้น เมื่อเอามือหยิบ มือนั้นจะเป็นพระพุทธในทันที เมื่อปากสวด ปากนั้นก็เป็นพระพุทธ ดุจดังจันทร์โผล่พ้นเขา เงาจันทร์ก็ปรากฏในน้ำทันที จึงกล่าวว่า ถ้าได้สดับพระธรรมนี้แล้ว ไม่มีผู้ใดที่จะไม่ได้บรรลุพุทธภาวะ
นี่คือหัวใจที่แรงมาก พระนิชิเรนประกาศเลยว่าต่อให้หนึ่งร้อยคนยึดหนึ่งร้อยคนได้ หนึ่งพันคนยึดหนึ่งพันคนได้ ไม่มีคนหล่น ไม่มีคนถูกทิ้ง อุเอนะ น้ำตาซึม เพราะนี่คือคำตอบที่เธอรอ
ครั้งหนึ่ง มีบิดาชื่อหวู่หลุง หมิ่นธรรม ตายแล้วตกนรกอเวจี แต่ลูกชายคืออี้หลุง คัดลอกเพียงหัวข้อสัทธรรมปุณฑริกสูตร เหมียวโฮเร่งเงเขียว เท่านั้น ก็ช่วยบิดาให้พ้นนรกได้
พระนิชิเรนกำลังบอกอุบาสิกาอุเอนะว่าที่คุณทำให้นี่ไม่ใช่น้อยไปเลย นี่แหละคือการกตัญญูขั้นสูงสุด เพราะคุณใช้ธรรมะที่ทำให้มนุษย์บรรลุได้ทันที ไปอุทิศให้คนที่คุณรัก
เมื่อท่านสวดไดโมคุ มือนั้นคือพระพุทธะ ปากนั้นคือพระพุทธะ ย่อมยกบิดาผู้ล่วงลับขึ้นสู่หนทางพุทธภาวะได้อย่างแน่นอน